ตอนนี้เรามาที่บ้านป้าเป้านะครับ พาโคกับฮิวโก้มาเจอตีโน่แต่ว่าเจอคุณแม่ตีโน่ก่อนน้องพีคนะครับสวัสดีครับ
ตีโน่ สวัสดีค่ะ ทุกคนดีใจอยากเจอ
ใช่
ตีโน่เนี่ยส่องอยู่
ตีโน่ส่องอยู่
ใช่ตอนนี้มาแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตีโน
โอ่้
จำป๊าป๊าได้ป่ะลูกตีโน่จำป๊าป๊าได้ป่ะลูก จำได้ป่ะจำได้ป่ะโอ้โหฟูมากเลย
โห
ตีโน่
สุด
หอมมากเลย
อ๋อ
อาบน้ำทุกอาทิตย์เลย
ป้าเป้านะครับทุกคนป้าเป้านะครับป้าเป้าเป็นคุณแม่ตัวจริงของตีโน่
โอ้จริง
ป้าเป้าสวัสดีครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มัวแต่ดีใจ
ไม่ได้ดีใจเขาน่ารัก
มัวแต่ดีใจ
อันนี้คือตัวไม่เล็กถูกไหมคะ
เล็กไหมคะ
ไม่เล็กไม่เล็กครับไม่เล็ก
แน่ใจนะคะตัวเราจะเรียกไม่ดี
ไม่เล็ก โค้ก่อนฮิวโก้รอป๊าป๊านะลูกโค้ลงมาก่อน โคโค่ โค้ เฮ้ยไหนลองดูซิเขาเห่าทักกันแล้ว โอ้ย โอ้ยมีเพื่อนๆทักกันด้วย เอาละคุณแม่ลูกคุณแม่ลูกคุณแม่ลูกโอ้ยดีใจจำกันได้ ดีใจอ่ะดีใจจำแม่ได้นะลูก คิดไหวไหม
จับ
ได้ค่ะ
สองคนเลย
วะแน่ใจนะ เดี๋ยวตัดภาพมาพลิกจะโดนลากไปหน้าบ้านนะฮะ อ่ะลง เก่งมากใครอ่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น
ฮิวโก้
อยู่ตรงนั้น นั่น พีคไหวไหมมาพี่ช่วย
ฮิวโก้ดูโตกว่าดูโตกว่าเลยน่ะโตกว่า จีโน่นะคะฮิวโก้อะสูงกว่า
ก็ ฮิวโก้กินเก่งมากครับป้าเป้า
โอ้ย
กินจนต้องห้ามอ่ะ
เหรอคะ
<laughs> กินเก่งจริงๆ ห้องนั่งเล่นห้องโอ้สวยมาก กินหน้ามา
ชอบใช่ไหมชอบขึ้นที่สุดเลยใช่ไหม
ยังไงยังไง
ทุกคนขึ้นได้นะคะไม่มีปัญหามาก
ผมชอบเลย
งานเห็นป่าไหมเห็นหรือเปล่าทุกคนขึ้นเห็นไหม
อันนี้ไงนี่ไง
นั่นไง
เห็นไหม
คนนี้ก็ชอบครับ
ชอบทุกคนขึ้นเลย
โอ้
โอ้
เอาละเอาละ
เห็นไหม
เอาละ โอ้โหนี่ไง
เนี่ย
นี่ไงเจ้าของบ้านเขาแบบว่า เอ๊ะเอ๊ะไม่เป็นไรเขาชวนเล่น
แล้วเขาเปิดประตูด้วยนะคะ
ฮิวโก้มานี่มาลูก ฮิวโก้มานี่มาลูก
เปิดประตูเอง
เขาเปิดประตูได้
จริงป่ะ
อันเนี้ยค่ะ
เนี่ย ปิดไว้เนี่ยเขากระโดดไปเกาะแล้วทำมืออย่างนี้ได้
ฉลาดมากเลย
เปิดประตูได้
ได้ค่ะถ้าเข้าไปเกาะ
เปิดตั้งแต่วันสองวันแรกสองวันแรกที่มาเลยค่ะ
ที่มา แต่ยังไม่หนักเท่าฮิวโก้นะคะ
โอ้โห
น่ารักสุดๆอุ้ย
คิดถึงจังเลยโค้ป๊าป๊าปล่อยแล้วนะป๊าป๊าไม่กอดโค้แล้ว
เก่งเก่งเก่ง มาเป้า
ถ้ากอดเขานะครับเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบเป็นเจ้าของเรา
ค่ะ อ๋
อ๋
เขาก็จะแบบมี
อ
อ
แต่ฮิวโก้นี่น่ารักมากเขารู้สึกจะสงบเสงี่ยมกว่านี่นะ
พิโก้แหละ เขาเรียบร้อย
ป้าเป้าชมตั้งแต่วันแรกเลยฮิวโก้
ดูเรียบร้อยกว่าใช่ไหมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะดูสิเห็นไหม
เราอะต้องเรียนแบบพี่
เราเนี่ยไม่ไหวเลย
นี่คือแบบมีเหนื่อยมากบางวันก็แบบ
ดูสิ เหนื่อย
มี มีอาเจียนในห้องป้าเป้าตอนกลางคืนตีสองป้าเป้าก็เอาโคมไปตากตีสี่อะไร
ไม่ต้องนอนเลย
<laughs>
เจ้าตัวเนี้ย
ทุกอย่าง
ทำไมแสบอะลูกทำไมแสบ
สุดๆแสบสุด
แบบที่
อะลูก ป๊าป๊ากอดอกป๊าป๊าไม่ยุ่งกับใครจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน โอเค โอเคนั่นอันนี้คือวิธีการที่เขาเริ่ม ข่ม ซึ่งโคจะเป็นตรงนี้เยอะมากเมื่อมีลูกครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เราอะในฐานะคนอะพอเราเห็นเขามา อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราอิ่มเอมใจเรามีความสุขอันนี้คือวิธีคิดของคน
ใช่ เราใช่ ใช่ ใช่
เหมือนกับที่ครับ
แต่เขาไม่รู้เราเป็นคนหรอกนะเขานึกว่าเราก็เป็นหมาเหมือนกัน
เพราะ ใช่ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำในฐานะคนเลี้ยงหมาคือเราต้องเป็นหัวหน้าหมาให้ได้หรือจ่าฝูง
ใช่ค่ะจ่าฝูง
ไม่งั้นเราควบคุมเขาไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่
จีโน่นั่งลงนั่งลงจีโน่จีโน่นี่กันแอะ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 
ดื้อค่ะดื้อ ครูบอกว่าดื้อที่สุด
มานี่มา
ดื้อที่สุด
ในบรรดาลูกทุกตัว
จริง จริงหรือเปล่าครับ
ค่ะแล้วก็เรียนหนังสือก็ไม่ชอบเรียนหนังสือค่ะ
ดื้อเหรอป้าเป้าฟ้องลูก
ไม่สนใจในการเรียนหนังสือ
บีบจมูก
ครั้งแรกไปนี่คือครู
เลยค่ะ
give up เลยใช่ไหมคะ
คิดว่า
จริงเหรอครับ
จริง
บอกว่ากลับบ้าน
กลับบ้านไปก่อน
กลับบ้านก่อน ครั้งแรก
วิวสวยไหมลูก พอแล้วพอใจแล้ว สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ครับเราจะพาโคกับฮิวโก้มาเดินเล่นในสวนนะครับที่นี่เป็นที่ที่คนมาพักผ่อนแล้วก็ขี่จักรยานออกกำลังนะครับแต่เขาก็อนุญาตให้เราพาสุนัขมาเดินเล่นได้ด้วยแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราก็ต้องคอยดูนะครับว่า ถ้าสุนัขของเราทำสกปรกที่ไหนเราก็จะต้องเก็บด้วยได้จับได้ครับ
สวัสดีครับ
ต้องมีขนม <laughs> มาขี่จักรยานที่นี่บ่อยไหม อยู่แถวนี้นะครับแหมโชคดีจังเลยอ่ะมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ อาทิตย์ละครั้งครับผม
ตัวใหญ่อ่ะ
หมาฝาแฝดเหรอครับ คนนี้เป็นแม่ คนนี้เป็นลูกครับเจ้าคุณ ขอลุงถ่ายด้วยได้ไหมได้ไหมโอ้โห
มันตัวใหญ่อย่างตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เนอะเจ้าคุณหนักเท่าไหร่ครับลูก
หนัก30 กิโลครับ
อ้าว เจ้าคุณก็หนักกว่าเขาดิไอ้ยา <laughs> กล้ากอดไหม
จับก่อน
อยากจับมากกว่า
อ้าวจับเลย เข้าใจดีครับ
ขนนุ่มเปล่า
นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่ม มาเล่นได้เลยครับ มาเลยครับ
ขนนุ่มด้วย
อ่ะ ลุงฝากไว้หน่อยเดี๋ยวลุงจะไปเข้าห้องน้ำ ฝากหน่อยครับ รอป๊าป๊านะ 1 2 3 4
7 12 13 28 29 50
30 30ก่อน30ไปไหน
30 31
เจ้าคุณนับถึงเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นับถึงเท่าไหร่ลูก
55ครับ
50 กว่าเลยเหรอ คนนั้นบอก 15 คนนี้บอก 50 กว่า เอ๊ะลุงเชื่อใครดี มาให้ลุงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เขาดื้อไหมครับ
ดื้อไหมคุณหมาดื้อไหมครับ
อย่างดื้อเลยครับ
อ้าวตกลงจะเชื่อใครคนหนึ่งบอกไม่ดื้ออีกคนหนึ่งบอกอย่างดื้อ ขอบคุณนะครับ อันนี้แหละคือหอดูดาวแต่เราจะขึ้นไปไหวไหมลูกป๊าป๊าเริ่มไม่ไหวแล้วครับนี่เป็นหอดูนกป๊าป๊าก็บอกว่าเป็นหอดูดาวอาจจะเป็นเพราะว่าป๊าป๊าเดินเหนื่อยเกินไป ไปไหม ลองดูค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราดูนกตรงนี้พอไหมลูกหรือจะพุ่งขึ้นไปให้สูงสุดว่ามา สวยไหมลูก ฮิวโก้สวยไหมลูก สวยจริงๆนะครับธรรมชาติที่นี่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เจ้าสองตัวนี้ได้มาเที่ยวชมสวนสาธารณะดูธรรมชาติก็แนะนำนะครับเป็นปอดแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยล่ะและอย่าลืมติดตามนะครับโค่กับป๊าพาตะลุยถ้าเกิดว่าถูกใจแล้วก็อย่าลืมครับกดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจและก็บอกต่อกันด้วยนะครับอย่าลืมแชร์กันด้วยครับขอบคุณครับ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada.
Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.
ผ้าใบพู่กันหรือว่าสีเองเนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพของงานโครงหน้าคนจริงๆมันจะมาจากวงกลมแล้วก็มี curve ของคางนิดนึง มันเป็นอะไรที่ไม่ต้อง perfect แต่ว่ามัน perfect ในความรู้สึกของเรา เราจะเริ่มจากโครงตรงนั้นแล้วเราก็มาดูว่าตาเขาอยู่ตรงไหนจมูกตรงไหนปากตรงไหนแล้วค่อยๆเติมลงไป ลองสนุกกับมันแบบนั้นคืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะวาดแล้วลองปล่อยมันออกมา อยากให้ ทิ้งรายละเอียดอะคือไม่ค่อยอยากให้รู้สึกว่าจะต้องวาดให้มันเก็บ detail ใช่เอาแค่ outline หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้เป็น art อีกแบบหนึ่งอะ พอเราแต้มลงไปที่ต้นไม้ มันก็จะมีเฉดของสีที่ไม่เท่ากันเข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องไปปาดให้มันเป็นสีเดียวกันมันไม่สนุกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเงาของมันโดยธรรมชาติ เก่งมากๆทุกคนเซ็นชื่อหรือยังเซ็นชื่อแล้วใช่ความจริงแล้วเขาซึมซับกันจริงๆนะเรื่องสีเราไม่วาดรูปบ้างอะลูก หลับเลย เย้